กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย พ้อกันเช่นเคยกับช่อง Phongneng channel มื้อนี้พาพี่น้องมาลงทุ่งลงท่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถเกี่ยวพี่น้อง เก็บบรรยากาศรถเกี่ยวข้าวหอมมะลิ กข 15 พี่น้อง เป็นนาพี่น้องเกษตรกรในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง ในหมู่บ้านป้าน้อยเอง เพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นก็จะเอาไปตากโรงสีพี่น้อง เว้าง่ายๆก็เอาไปขายนั่นแหละพี่น้อง ขายเป็นข้าวสด ข้าวหอมมะลิ กข 15 พี่น้อง นี่กะอุ้มหนึ่งพี่น้อง นี่เกี่ยวได้อุ้มหนึ่งกะประมาณ 2,200 กิโลกรัมพี่น้อง กะจะเอาไปตากโรงสี เอาไปขายเป็นข้าวสดพี่น้อง นี่กะเทิงรถนี่กะอุ้มหนึ่งพี่น้อง อุ้มหนึ่งกะ 2,200 กิโลกรัมพี่น้อง อุ้มคนหนึ่งของรถเกี่ยว มื้อนี้เพิ่นกะเกี่ยวอีกมื้อหนึ่ง มื้อวานเพิ่นกะเกี่ยวพี่น้อง แปลงนี้พี่น้องเกษตรกรเพิ่นมีนาหลายพี่น้อง เพิ่นมีนาหลาย เพิ่นเกี่ยวข้าวเบา ข้าวหอมมะลิ กข 15 พี่น้อง เก็บบรรยากาศท้องทุ่งช่วงสายๆพี่น้อง บรรยากาศข้าว กข 15 ลมว่อยๆพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกถึงลมหนาว ทางบ้านป้าน้อยจังหวัดสุรินทร์กะหนาว รู้สึกถึงลมหนาวได้ 3-4 มื้อแล้วพี่น้อง มา มื้อนี้ป้าน้อยกะจะมาพาพี่น้อง FC มาอัปเดตราคาข้าว ข้าวเจ้ามะลิ กข 15 มื้อนี้ราคาปรับขึ้นพี่น้อง ราคาขยับขึ้น ก็ถือว่าราคานี้พี่น้องเกษตรกรกะพอใจพี่น้อง พอใจอยู่ มาเริ่มต้นที่ สกต. อำเภอเมืองสุรินทร์ รับซื้ออยู่กิโลกรัมละ 12 บาทพี่น้อง หรือตันละ 12,000 บาท สกต. อำเภอศีขรภูมิ รับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 12 บาท หรือตันละ 12,000 บาท โรงสีจิตตง อำเภอเมืองกะรับซื้อกิโลกรัมละ 12 บาท หรือตันละ 12,000 บาท ก็ถือว่าราคากะขยับ บางโรงสีก็ยังราคาคงที่พี่น้อง ก็ถือว่าราคาพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดสุรินทร์เพิ่นรับได้ราคานี้พี่น้อง มาที่อำเภอสนม ก็รับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 50 สตางค์ หรือตันละ 11,500 บาท โรงลานรับซื้อพี่น้อง เป็นร้านนิพนธ์ นิพนธ์บ้านกาลัน อำเภอศีขรภูมิ เพิ่นปรับขึ้นจากมื้อวานพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นขึ้นเป็นที่กิโลกรัมละ 12 บาท 20 สตางค์ หรือตันละ 12,200 บาท เพิ่นปรับขึ้น 20 สตางค์จากมื้อวานพี่น้อง ราคามื้อนี้ก็ปรับขึ้นพี่น้อง สกต. อำเภอสำโรงทาบรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 12 บาท หรือตันละ 12,000 บาท จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอปรางค์กู่ก็รับซื้ออยู่ที่ 11 บาท 80 สตางค์ ตันละ 11,800 บาท ก็ราคายังคงที่จากมื้อวานอยู่พี่น้อง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษก็รับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 80 สตางค์ ตันละ 11,800 บาท อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษก็รับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 50 สตางค์ หรือตันละ 11,500 บาท นี่ก็เป็นราคาข้าวมะลิ กข 15 เป็นข้าวสดเด้อพี่น้อง แต่ละจังหวัด แต่ละพื้นที่ แต่ละอำเภอ ราคาจะแตกต่างกัน ราคาจะบ่คือกันเด้อพี่น้อง มา มื้อนี้ป้อน้อยก็จะพาพี่น้องมารายงานราคากลางข้าวหอมมะลิ กข 15 ข้าวเกี่ยวสด เป็นราคากลางจากสมาคมโรงสีข้าวพี่น้อง มาเริ่มต้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ก็รับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 80 สตางค์ จนถึง 12 บาท หรือตันละ 11,800 บาท ถึง 12,000 บาท จังหวัดนครราชสีมา รับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 70 สตางค์ จนถึง 12 บาท หรือตันละ 11,700 บาท ถึง 12,000 บาท จังหวัดขอนแก่น รับซื้อที่กิโลกรัมละ 12 บาท ถึง 12 บาท 30 หรือตันละ 12,000 ถึง 12,300 บาท มาต่อกันที่จังหวัดยโสธร รับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 60 สตางค์ ถึง 12 บาท 40 สตางค์ หรือตันละ 11,600 ถึง 12,400 บาท อุบลราชธานีรับซื้อที่ 11 บาท 70 สตางค์ ถึง 12 บาท หรือตันละ 11,700 บาท ถึง 12,000 บาท จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อที่ 11 บาท 60 สตางค์ ถึง 12 บาท หรือตันละ 11,600 ถึง 12,000 บาท จังหวัดสุรินทร์รับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 50 สตางค์ ถึง 12 บาท หรือตันละ 11,500 ถึง 12,000 บาท จังหวัดพะเยารับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 80 สตางค์ ถึง 12 บาท หรือตันละ 11,800 บาท ถึง 12,000 บาท มหาสารคามรับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 80 สตางค์ ถึง 12 บาท หรือตันละ 11,800 บาท ถึง 12,000 บาท สกลนครรับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท ถึง 12 บาท หรือตันละ 11,000 ถึง 12,000 บาท อุดรธานีรับซื้อที่ 11 บาท ถึง 11 บาท 75 สตางค์ หรือตันละ 11,000 ถึง 11,750 นี่ก็เป็นราคากลางข้าวหอมมะลิ กข 15 ข้าวเกี่ยวสดพี่น้อง รายจังหวัด ที่อัปเดตให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังกัน มื้อนี้กะพ่อน้อยกะพาพี่น้อง FC มาเก็บบรรยากาศเกี่ยวข้าวหอมมะลิ กข 15 บรรยากาศท้องทุ่งยามสายๆ พี่น้อง ลมวอยๆ บ้านพ่อน้อยกะรู้สึกถึงลมหนาวพี่น้อง 3-4 มื้อเช้ามาอากาศเย็นลมวอยๆ พี่น้อง บ้านพี่น้อง FC ท่านใดลมหนาวแล้วก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนว่าบ้านพี่น้อง FC ท่านใดลมหนาวแล้วพี่น้อง รับถึงลมหนาวแล้ว มื้อนี้พ่อน้อยก็เก็บบรรยากาศท้องทุ่งมาฝากพี่น้อง FC ได้รับชมรับฟัง มาต่อกันที่ข้าวแห้งพี่น้อง ข้าวแห้ง ข้าวใหม่ กข 15 ความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ รายจังหวัดพี่น้อง อุดรธานี รับซื้อที่กิโลกรัมละ 13 บาท 50 สตางค์ ถึง 14 บาท 50 สตางค์ หรือตันละ 13,500 บาท ถึง 14,500 บาท จังหวัดสุรินทร์รับซื้อที่กิโลกรัมละ 14 บาท ถึง 14 บาท 50 สตางค์ หรือตันละ 14,000 บาท ถึง 14,500 บาท บุรีรัมย์รับซื้อที่กิโลกรัมละ 14 บาท ถึง 14 บาท 50 สตางค์ หรือตันละ 14,000 ถึง 14,500 บาท ศรีสะเกษรับซื้อที่กิโลกรัมละ 14 บาท ถึง 14 บาท 50 สตางค์ หรือตันละ 14,000 ถึง 14,500 บาทพี่น้อง นี่เป็นข้าวแห้ง ความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ ข้าวใหม่เด้อพี่น้อง นี่เป็นราคาข้าวใหม่ เอ้า มื้อนี้พ่อน้อยกะอัปเดตราคาข้าวเกี่ยวสด ข้าวหอมมะลิ กข 15 โซนจังหวัดสุรินทร์บ้านพ่อน้อย ลากะข้าวหอมมะลิเกี่ยวสดราคากลางรายจังหวัด ราคาข้าวแห้งพี่น้อง ข้าวแห้งก็มีอยู่ รายงานเข้ามาก็สี่จังหวัดพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Phongneng Channel มื้อนี้พ่อน้อยเก็บบรรยากาศช่วงสายๆ เบิ่งข้าวหอมมะลิ กข 15 พี่น้อง เกี่ยวรถเกี่ยวข้าว บรรยากาศท้องทุ่งฝากพี่น้อง FC ที่อยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย ต่างจังหวัดได้รับชมบรรยากาศท้องนา บรรหนาวพี่น้อง ทางสุรินทร์อากาศหนาวเลยเด้อพี่น้อง ลมวอยๆ ลมแฮงคักพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศรถเกี่ยวข้าวท้องทุ่งข้าว กข 15 มาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับคลิปนี้พ่อน้อยก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน รักษาสุขภาพแหน่เด้อครับ ช่วงนี้กะลมหนาวเข้ามาแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อน้อยก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันในคลิปหน้าครับ